เรียนคณะกรรมการการประเมินนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรม กระผมจ่าสิบตรีสิทธิโชค เอี๋ยวพานิช ครูโรงเรียนบ้านเกาะปู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ นำเสนอผลงานนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการเรียนการสอนประจำปีงบประมาณ 2568 รองเท้าเข้าที่เด็กดีมีวินัย สอดคล้องกับคุณลักษณะโรงเรียนคุณธรรม สพฐ 1 ด้านความรับผิดชอบ 2 ด้านความซื่อสัตย์สุจริต 3 ด้านความมีวินัย ที่มาและความสำคัญ ในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นครูที่ปรึกษาประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สังเกตว่าหลังจากช่วงพักกลางวัน หรือเวลาเปลี่ยนคาบเรียน นักเรียนมักวางถอดรองเท้าไม่เป็นที่ วางเกะกะหน้าห้องเรียน โดยไม่มีความรับผิดชอบต่อทรัพย์สินและพื้นที่ส่วนรวม บางคนเร่งรีบที่จะเข้าห้องเรียนโดยไม่คำนึงถึงความรับผิดชอบหน้าห้องเรียน ความสำคัญ ฉะนั้นหากนักเรียนรู้จักวางรองเท้าให้เข้าที่ มีความเสียสละ รู้รักสามัคคีในหมู่คณะ ก็จะทำให้มีระเบียบวินัยในการวางรองเท้าให้มีระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่งดงามตามมา เพื่อให้เกิดคุณธรรมความมีวินัยให้เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชนตามคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการในเรื่องการมีวินัย และเพื่อให้เกิดสมรรถนะในด้านต่างๆ กระผมได้ใช้นวัตกรรมตามหลักโมเดลชูโมเดลเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาการขาดคุณธรรมของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 จำนวน 16 คน จุดประสงค์และเป้าหมายของผลงานนวัตกรรม 1 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีวินัยและมีความรับผิดชอบในกิจวัตรประจำวันผ่านการจัดวางรองเท้าให้เรียบร้อย 2. ปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีความรักความสามัคคี ความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 3. เพื่อพัฒนาและส่งเสริมให้นักเรียนมีความตระหนักถึงความรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการจัดวางรองเท้า เป้าหมายเชิงปริมาณ 1. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 16 คน มีวินัยและมีความรับผิดชอบในกิจวัตรประจำวันผ่านการจัดวางรองเท้าให้เรียบร้อยได้ 2. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านเกาะปูจำนวน 16 คน มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรักความสามัคคี ความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 3. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 16 คน มีความตระหนักถึงการรักษาความสะอาดและความมีระเบียบเรียบร้อยในการจัดวางรองเท้าและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีวินัยและมีความรับผิดชอบในกิจวัตรประจำวันผ่านการจัดวางรองเท้าได้เพิ่มขึ้นร้อยละ 80 2. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านเกาะปูร้อยละ 80 ขึ้นไป มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรักความสามัคคี รับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้ 3. นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ร้อยละ 80 ขึ้นไป มีความตระหนักถึงการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบวินัยเรียบร้อยในการจัดวางรองเท้า กระบวนการผลิตผลงาน 1. S ย่อมาจาก S the Rule การตั้งกติกา ครูและนักเรียนร่วมกันกำหนดกติกาการวางรองเท้า เช่น วางให้เข้าที่ วางให้เข้าคู่ 2. H ย่อมาจาก Highlight the Spot ชี้จุดวางรองเท้า สร้างจุดวางรองเท้าที่มีสีสัน รูปรอยเท้า ป้ายชื่อ หรือเบอร์คู่รองเท้าให้นักเรียนวางได้ตรงจุด 3. O ย่อมาจาก Observe and Remind สังเกตและเตือนกัน ให้เพื่อนในกลุ่มหรือหัวหน้าห้องมีหน้าที่คอยเตือนช่วยกันดูแลให้วางให้ถูกต้อง 4. E ย่อมาจาก Encourage with Reward ส่งเสริมด้วยรางวัล นักเรียนที่วางรองเท้าถูกต้องครบทุกวัน 5 วันต่อสัปดาห์จะได้รับสแตมป์1ดวง สะสมครบ 4 ดวงรับของรางวัลเพื่อส่งเสริมพฤติกรรมการทำความดีและมีวินัย 5. S ย่อมาจาก Showcase the Model ต้นแบบเด็กดี นำเสนอนักเรียนต้นแบบวางรองเท้าดีเด่น หน้าห้องเรียนเพื่อยกย่องนักเรียนต้นแบบ และมอบของรางวัลสำหรับนักเรียนต้นแบบดีเด่น ผลสัมฤทธิ์ที่ปรากฏ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สามารถปฏิบัติตามกติกาการวางรองเท้าเข้าที่ได้อย่างสม่ำเสมอ90%วางรองเท้า เป็นระเบียบเรียบร้อยทุกวัน 2. บริเวณหน้าห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น 3. นักเรียนมีความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง 4. พฤติกรรมด้านวินัยความรับผิดชอบการเคารพกติกาการวางรองเท้าเข้าที่ของนักเรียนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ปัจจัยสู่ความสำเร็จสำหรับนักเรียน นักเรียนมีนิสัยรักความสะอาดความเป็นระเบียบและมีวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และบทบาทของตนเองเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ปกครอง ผู้ปกครองเห็นความเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมของบุตรหลานในทางที่ดีขึ้น สามารถนำแนวทางนี้ไปต่อยอดในการฝึกระเบียบวินัยที่บ้านได้สำหรับครู ครูมีเครื่องมือช่วยส่งเสริมวินัยและความเป็นระเบียบของนักเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ครูใช้เวลาน้อยลงในการจัดระเบียบหน้าห้องเรียน สำหรับสถานศึกษา สถานศึกษามีภาพลักษณ์ที่ดี เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดและน่าอยู่ เป็นแบบอย่างที่ดีของการพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างวินัยในนักเรียน บทเรียนที่ได้รับ เมื่อนักเรียนเข้าใจเหตุผลและได้รับโอกาสแสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการออกแบบกติกาทำให้รู้สึกเป็นเจ้าของและปฏิบัติด้วยความเต็มใจมากกว่าการสั่งการเพียงอย่างเดียว หมายเลขป้ายชื่อและจุดวางรองเท้าที่เพียงพอและสอดคล้องกับจำนวนเด็กช่วยให้เด็กเข้าใจง่ายและลดความสับสน รองเท้าจัดวางเป็นระเบียบไม่เกะกะ การเผยแพร่ 1. มีการเผยแพร่ต่อเพื่อนครูทั้งในโรงเรียนและผู้ปกครองที่มีความสนใจ 2. เผยแพร่ในสื่อออนไลน์ทั้งในช่อง YouTube เพจ Facebook โรงเรียน 3. มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC ภายในสถานศึกษาระหว่างครูด้วยกัน การได้รับการยอมรับหรือรางวัลที่ได้รับ 1. รางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรมระดับคุณภาพดีเยี่ยมประจำปีการศึกษา 2566 2. รางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรมระดับคุณภาพดีเยี่ยมประจำปีการศึกษา 2567 ผลงานระดับจังหวัดหรือระดับเขตพื้นที่การศึกษา 3. ได้รับรางวัลเป็นผู้นำผลงานกิจกรรมทางวิชาการซิมโพเซียม 2024 สพปกระบี่ 14 นโยบาย 5 จุดเน้น ปีงบประมาณ 2567 ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ